สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดีพี่ป้าน้าอา สวัสดีพ่อลุงแม่ป้านะคะ <laughs> ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ที่เดินทางไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดต่างประเทศจั่งซี้กะ สวัสดีและยินดีต้อนรับกับทุกท่านนะคะ ผู้ใดที่เข้ามาใหม่กะกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ยินดีต้อนรับนะคะ ค่ะ แล้วก็ผู้ใดที่เข้ามาโดนแล้วกะกราบขอบบุญขอบคุณเหมือนเช่นกันนะคะ ที่ให้กำลังแรงใจและก็ให้กำลังสนับสนุนซ้อเขียวด้วยดีเสมอมานะคะ พี่น้อง มาแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งเลยนะคะ พี่น้อง ซ้อเขียวมานี่ ซ้อเขียวค่ะมาเว้าเรื่องเลขลาวนะคะ ของคนสารคามนะคะ มีสารคาม มีคุณลุงต้อย อาจารย์ต้อยนำนะคะ แล้วก็มีผู้ใดเนี่ยล่ะ ตอนนี้คุณลุงส่งค่ะ วันนี้มีสามเซียนนะคะ สำหรับหวยลาวนะคะ แต่จะลงไปคนละคลิปค่ะ พี่น้อง บ่แม่นลงคลิปเดียวนะคะ ค่ะ คุณลุงสารคามนะคะ เมื่อคืนนี้แตกนะคะ คนสารคามเมื่อคืนนี้ลาวแตกค่ะ พี่น้อง แตกตัวใดล่ะ เมื่อคืนนี้ก็ได้ คือลืมเบิ่งแต่ละ ลืมแหมพี่น้อง จำบ่ได้ รู้แต่ว่าแตก แตกตัวใดล่ะพี่น้อง แต่อยากหัวบ่ คนเล่นเลข คนเล่นเลขบ่คิดพ้อว่าเลขออกตัวใด เชื่ออยู่บ่พี่น้อง <laughs> ค่ะ เว้าเล่นเว้าหัวกันไปเนาะ ค่ะ พี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางเพิ่นก็มีให้เฮามาทุกงวดทุกงวดค่ะ เที่ยเข้าเที่ยหลุดเนาะ บ่ว่าผู้ใด งวดก่อนมันคุณลุงส่งแตกมาสองครั้งเลย บนล่างเลยนะคะ แตกทั้งบนทั้งล่าง มางวดนี้มิดอิมซิม เซียนสารคามบ่เข้ามื้อวานนี้ มาเข้า เซียนสารคามงวดก่อนบ่เข้า มาเข้างวดนี้ซี้ล่ะพี่น้อง คันเอฟซีสิตามแน่ พี่น้องสิตามแน่ เพิ่นลุยปุดลุยปุดจังซี้นะ มันใจฮ้ายเนาะ เพราะฉะนั้นก็บ่ว่ากันดอกว่า เข้าผิดถูกมันก็บ่ได้ว่ากันพี่น้อง มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้อง อันถือมานี่มันถือมาคนละเล่มซั่นนี่เดี๋ยวนี้ หยิบผิดเล่มมาค่ะพี่น้อง แต่ก็รู้อยู่ว่าลาวผู้ใดแน่มาเนาะ ค่ะ ก็ของคนสารคามนี่ก็เริ่มจะเข้าแล้วนะคะ เบอร์โทรนี่กลับคืนไปใส่เบอร์เก่าแล้วค่ะ ที่ให้มาแต่ที่แรกเนาะ อาจารย์ว่าเอาเบอร์นี่ล่ะ เบอร์เก่าล่ะ มันค่อยมันว่าซั่น <laughs> เปลี่ยนเบอร์ใหม่เลขบ่ค่อยเข้าพี่น้อง แม่นอีหลีเด้ เลขที่เบอร์โทรที่เข้ามาหาซ้อเขียวที่แรกเลยน่ะเนาะ ติดดีดี เลขก็เข้าดี คนก็โทรหลายค่ะพี่น้อง จนบ่มีเวลากินฮอดข้าวว่าซั่นเพิ่นว่า จนว่าเอฟซีตามถึงบ้านนะคะพี่น้อง มางวดนี้เปลี่ยนเบอร์ใหม่มาละบาดนี้ เอาเบอร์เก่านี่ล่ะ ว่าซั่นค่อยมันเออ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อพี่น้องลืมเนาะ ผู้ลืมก็มีค่ะพี่น้องนะคะ ซ้อเขียวจะลงเบอร์ให้นะคะ เลขชุดนี้ก็บ่กี่คู่ดอกค่ะพี่น้องคะ นะคะ เดี๋ยวซ้อเขียวจะพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางที่หลังค่ะ เพราะว่าซ้อเขียวถือสมุดมาผิดเล่มนะคะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปทีหลังก็ได้นะคะ แต่มีเรื่องหนึ่งอยู่คืออาจารย์หนุ่มบางเกลือ ฝากความมาว่า ฝากบอกพี่น้องแหน่เด้อ ซ้อเขียวว่าซั่น ถ้าผู้ใดเป็นโรคมะเร็งนะคะ จะเป็นมะเร็งระยะไหนก็ช่างนะคะ คืออาจารย์หนุ่มบางเกลือบอกว่าให้ติดต่อกับหนุ่มบางเกลือได้นะคะ เพราะว่าทุกคนปัวมาหายหลายแล้วว่าซั่น ซ้อเขียวก็ยังบ่ทันรู้หรอกว่าหายส่ำใดนะคะ จักเป็นจั่งใด ซ้อเขียวก็ยังบ่รู้ เพราะว่าซ้อเขียวบ่ทันเห็นนะคะ ยังไม่เคยได้พิสูจน์กับลูกค้าหรือคนไข้ที่เราแนะนำไปนะคะ แต่นี่อาจารย์เพิ่นส่งข้อความมามื้อเช้านี่ว่าลงประชาสัมพันธ์ให้แหน่เด้อ ซ้อเขียวว่าซั่น บอกบุญผ่านไปทางช่องซ้อเขียวแหน่ว่าซั่น ถ้าผู้ใดเป็นโรคมะเร็งนะคะ จะระยะไหนก็ช่างนะคะ เพิ่นปัวเซาว่าซั่นค่ะ ซ้อเขียวก็อยากเว้าให้อยู่นั่นล่ะเนาะ อันนี้มันก็เป็นการแพทย์ทางสมุนไพรแน่นอนเลยนะคะ พี่น้อง เพิ่นบอกมาให้บอกให้ซั่นดอก ก็เลยประชาสัมพันธ์ให้เพิ่นแหน่นะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาเอาเบอร์โทรทางซ้อเขียวได้นะคะ หรือไม่ก็เบอร์โทรติดต่อที่เคยขึ้นไปแล้วนะคะ ของหนุ่มบางเกลือนะคะ พี่น้อง แล้วก็ถ้าฮอดคลิปลาวของหนุ่มบางเกลือ เดี๋ยวซ้อเขียวจะขึ้นเบอร์โทรของหนุ่มบางเกลือให้ทีหนึ่ง เพื่อเป็นการโทรสอบถามในเรื่องนี้ได้นะคะ พี่น้อง ใครสนใจเรื่องราวการรักษาโรคมะเร็งนี่ก็ไปคุยกับเพิ่นค่ะ ไม่ต้องผ่าตัดนะคะ ไม่ต้องเข้าคีโมนะคะ เป็นการรักษาแบบธรรมชาติด้วยนะคะ พี่น้อง เป็นแบบใดลักษณะใดก็ลองถามเบิ่ง ปรึกษากันเบิ่งค่ะ พี่น้อง เรื่องดีๆ เรามีไว้ให้แจกจ่าย มีให้บอกกันนะคะ พี่น้อง คนซุมื้อนี้อย่าสิพากันไปแบ่งชั้นวรรณะเถาะนะคะ จะคบหากันแบบใดก็ซ่างพี่น้อง ขอเป็นความเป็นธรรมนะคะ คือทางบ้านเดียวกันก็อย่าแบ่งพรรคแบ่งพวกเนาะ ให้สามัคคีกันซะ จะเป็นในวัดในวาก็อย่าแยกชั้นวรรณะ เจ้าสิอยู่วัดก่อนหรือไผสิมาอยู่รุ่น เจ้าก็บ่ต้องไปแยกวัดแยกวา บ่ต้องแยกพรรคแยกพวก คันเจ้าสายบุญจริง เจ้าสิบ่ใช้คำว่า มื้อใดสิกลับ มาอีหยัง มาเฮ็ดหยัง บ่ควรสิว่าเด้ พระวัดใดบ้านใดมาอยู่ ทั้งๆ ที่เกิดว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน มาอยู่จั่งซี้ก็ยังถามอยู่นี่นะ มันเป็นความรู้สึกของคนไปวัดนะพี่น้อง คนเบิดโลกเบิดประเทศไทยนี่ เอา แม่ออกวัดบ้านใดถามคำนี้กับพระมั่ง ให้ถามแหน่ มื้อใดสิหนี มื้อใดสิกลับ มาอีหยัง แม่นบ่ เอา ขนาดคนบ้านเดียวกันยังกล้าถามกันจั่งซั้นนี่ สมควรเป็นแม่ออกค้ำวัดบ่พี่น้องว่า แล้วก็ใช้คำวาจาที่บ่เหมาะสมนะคะ คุณเป็นแม่ออกค้ำวัด แต่ว่าคุณเป็นหยังคือทำกิริยามารยาทแบบไม่เหมาะสมกับเป็นคนในศีลในธรรม ถ้าผู้ใดอยากรู้ว่าแม่ออกบ้านใดมาถามซ้อเขียวเด้อ ซ้อเขียวจะเว้าสู่ฟังนะคะ บอกฮอดชื่อก็ได้นะคะ เพราะว่าคนซุมื้อนี่เริ่มมีความเห็นแก่ตัวหลาย คันเว้าแบบนี้เนาะ อย่าไปเลยวัดนะ มันบาปนะคะ คุณไปเพื่อหยัง ไปวัด ไปห่อเอาอันแนวกินเหลืออยากพระอันบ่ แม่นบ่พี่น้อง เจ้าได้หยัง ผู้ใด เขาสิไปแย่งเจ้าอยู่หั่นแม่นเขาไปวัด พระหลายๆ เขาเจริญสิตาย อันพระน้อยๆ มันบ่เจริญเด้พี่น้อง เจ้าเห็นบ่ วัดใดพระเป็น 10 เป็น 20 นี่ โว้ย โพดเพิ่นเจริญ มีทางเฮ็ดวัดเฮ็ดวา วัดใดคันพระน้อยๆ นี่บ่ แม่ออกขี้ถี่ขี้เหนียวขี้แพง แพงฮอดวัด หวงฮอดพระ นั่นล่ะเป็นวัดที่บ่มีความเจริญค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นอย่าไปเฮ็ดปฏิกิริยาแบบนี้ในวัดในวา มันบ่ดี อย่าไปหาหวงคาย อย่าไปหาหวงวัดหวงเจ้า มีอยู่บ่เจ้าของวัด บ้านใดมีเจ้าของวัดบอกซ้อเขียวแหน่พี่น้อง คันมีน่ะ ซ้อเขียวสิพาไปถาม บ้านนั้น ซ้อเขียวมีฮอดเจ้าของวัดเด้พี่น้อง มาเบิ่งเอาเด้อ คันอยากฮู้จัก มาตรวจตาเนี่ย เพราะว่ามันเป็นคำเว้าที่บ่ถูกต้องนะคะ ที่บ่เหมาะสมนะคะ กับการที่ว่าเจ้าของวัดนี่ มันไม่มีใครเป็นเจ้าของวัดได้นะคะ ขนาดเมรุขึ้นเผาศพแท้ๆ ยังบ่มีเจ้าของอยู่ ขึ้นไปได้เบิดซุคนแม่นบ่พี่น้อง ไม่เลือกชั้นวรรณะด้วย ตายกันหมดเลยนะคะ แล้วซุมไปวัดน่ะ ไปเพื่อหยัง ไปเพื่อห่อของกินเหลือวัดนั่นบ่ แล้วก็แพงหวง ผู้นั้นก็บ่อยากให้เอา ผู้นี้ก็บ่อยากให้เอา แพงไว้เอาเจ้าของนั่นบ่ โอ้ย พี่น้อง คันสิไปหวังเพื่อสิ่งนี้อย่าไปเถาะพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ มันไม่มีประโยชน์ มันไม่ได้บุญนะคะ ไปทำวัด ไปทำบุญนี่ เราต้องไปด้วยจิตด้วยใจค่ะพี่น้องนะคะ เพราะฉะนั้นนะ การมีจิตใจที่เมตตาจิตที่ดีจริงน่ะ เราต้องไม่ไปพูดวาจาสิทธิ์ที่ไม่สมควรพูด บ่แม่นฮู้ดีแต่เจ้าของ บางคนไปวัดโดนหลาย ไปดูหลาย ไปซุมื้อซุมื้อนี่ แก่วัดเด้พี่น้อง ลึงวัด ลึงพระ ลึงจนว่า ไหวพออยากตบหัวพระเล่นพุ้นแหล้วพี่น้อง เป็นตาซังหลายลางคนเนาะ มีเด้ แบบนี้ก็ได้นะ ซ้อเขียวไปเห็นมาหลายวัดแล้วก็มีบางอยู่ บางวัดก็บ่เป็นดอก บางวัดก็ศรัทธาไปเบิด บ่เลือกชั้นวรรณะนะคะ แต่วัดบางวัดก็แพงฮอดวัด แพงฮอดพระ คิดเบิ่งเอาโลดพอไป มันสมควรอยู่บ่ ผู้ใดเขาก็มีเบิด ต่อวัดบ้านใดก็มี เขาค่อยสิเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะ ถ้าคุณเป็นแม่ออกคำที่ดีนะ อย่าไปเป็นหมาหวงก้างในวัดนะคะ อันนี้ซ้อเขียวเว้าจั่งซี้ล่ะ ตายไปก็ตกนรกนะคะ คุณอย่าแอบแฝงวัดกินดินะคะ ไปธรรมดามาธรรมดา ไผสิว่าอีหยัง พระวัดใดก็ไปได้เบิดตั๊ว เพิ่นตกทุกข์ได้ยาก หรือเพิ่นเดินจงกรมผ่านมา เดินธุดงค์ผ่านมา เพิ่นอยากไปแวะพักร้อนพักหนาวก็ให้เพิ่นไปตั๊ว สิมาแต่ไสก็ซ่างเพิ่นเปียง เพิ่นมาอยู่ เพิ่นก็บ่ได้มาเอาวัดไปนำเด้ เพิ่นมาอยู่พักผ่อนดำบึดดำข้าว สิไปอีหยังกะดอกกะเดือเนาะพี่น้อง เอา ฝากไว้ให้คิด คันบ้านใดเป็นจั่งซี้ เปลี่ยนจิต เปลี่ยนทัศนคติใหม่ได้นะคะ ลางคนก็ว่า หวงคาย อย่ามาเถาะ หวงแนวอยากแนวกินไปไว้ให้อันหมาให้แมวอยู่เฮือน ไว้ให้ลูกให้ผัวอยู่บ้าน เพิ่นว่า ย้านเจ้าของบ่ได้หลายพี่น้อง เอาไปตายยังหลายแท้ เอาไปมันก็บูดก็เน่าพี่น้อง มีดิ แบบนี้มีหลายพร้อมพี่น้อง เห็นแล้วนะคะ มันธรรมดาค่ะ เพราะฉะนั้นเลิกนิสัยนี้เถอะนะคะ ไป เฮาไปติดตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวคนสารคามกันค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ นี่ก็คือ DNA ของคนสารคามนะคะ งวดวันที่ 1 เมษายนค่ะ DNA ออก 96 ค่ะ พี่น้อง ตรงๆ เลยเนาะค่ะ DNA นะคะ สำหรับผู้ใดมักถามหา DNA เอาขึ้นโชว์แล้วนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามตัวเลขในงวดวันที่ 3 มีนาคม วันที่ 3 เมษายน 67 กันต่อเลยจ้า ค่ะ พี่น้องคะ นี่ก็เป็นหวยลาวคนสารคามงวดวันที่ 3 เมษายน 67 นะคะ มีจับคู่ให้ 27 28 38 58 16 17 18 86 87 นะคะ วิ่งบนล่างมี 7 กับ 8 ค่ะ พี่น้องแคปหน้าจอเด้อ เน้นไปที่ 28 38 58 และ 18 ค่ะ พี่น้อง วิ่งเด่น 8 ค่ะ พี่น้องคะ ตัวกันก็ 86 87 นะคะ ค่ะ พี่น้องแคปหน้าจอให้เรียบร้อยค่ะ พี่น้อง หวยลาวคนสารคามนะคะ งวดวันที่ 3 เมษายน 67 นะคะ จับคู่ให้ 27 28 38 58 16 17 18 86 87 วิ่งบนล่าง 7 กับ 8 เด่น 8 เม็ดเดียวค่ะพี่น้อง จับคู่เด่น 28 38 58 18 ค่ะพี่น้องคะ แคปหน้าจอให้เรียบร้อย ด้านล่างเป็นเบอร์โทรนะคะพี่น้อง 083 861 8564 เบอร์โทรนะคะพี่น้องคะ โทรติดต่ออาจารย์ได้นะคะ แคปหน้าจอให้เรียบร้อยค่ะพี่น้อง เอา โชคดีมีชัยกันสู่คู่สู่คนค่ะพี่น้องคะ ภัยอย่าพาน มารอย่าต้อง อย่าเจ็บอย่าจนสู่คู่สู่คนค่ะ อำลาพาจากพี่น้องเพียงแค่นี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ